หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ เจ็ดสิบเอ็ด ศิลปะแห่งการปรับสายพิณสิตาร์ ตอนที่สาม บ่ายวันหนึ่ง ท่านแพทย์ชีวกะได้มาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ท่านชีวกะพบพระพุทธองค์ ขณะกำลังเสด็จกลับจากเวรุวนาราม แล้วกราบทูลขอตามเสด็จขึ้นไปยังพระกุฏิบนยอดเขาคิชกูฏ ท่านชีวกะมองพระพุทธองค์ด้วยความเทิดทูนบูชา ขณะที่ทรงย่างพระบาทก้าวขึ้นไปตามบันไดหิน บัดนี้พระองค์ทรงมีพระชนมายุได้เจ็ดสิบสองพรรษาแล้ว แต่ก็ยังทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง และทรงกระฉับกระเฉงเหมือนดังแต่ก่อน พระองค์ทรงพระดำเนินด้วยย่างก้าวที่แช่มช้าสบายสบาย พระหัตถ์หนึ่งทรงอุ้มบาตร ขณะที่อีกพระหัตถ์หนึ่งทรงจับชายจีวรยกขึ้น พระอานนทเถระก้าวเดินด้วยท่วงทำนองเดียวกับพระบรมศาสดา ท่านชีวกะทูลขออาสาอุ้มบาตรให้พระพุทธองค์ ซึ่งก็ทรงยื่นบาตรให้อุบาสกสาวก พร้อมกับทรงพระสวน ยิ้ม พลางตรัสว่า แต่ท่านรู้หรือไม่ว่า ตถาคตเดินขึ้นภูเขาลูกนี้มานับเป็นร้อยๆครั้งแล้ว พร้อมกับอุ้มบาตรเองด้วย โดยไม่มีความลำบากใดๆ บันไดหินที่แกะเป็นขั้นอย่างประณีตเวียนขึ้นรอบภูเขา เป็นสิ่งที่พระเจ้าพิมพิสารทรงมีบัญชาให้ทำขึ้นถวายเป็นพระราชกุศล พระเจ้าพิมพิสารทรงเป็นพระบิดาของท่านชีวกะนั่นเอง เมื่อก้าวเดินขึ้นมาถึงบันไดขั้นสุดท้าย พระพุทธองค์ทรงเชื้อเชิญให้ท่านชีวกะนั่งร่วมกับพระองค์บนแท่นศิลาใหญ่ภายนอกพระกุฏิ ท่านชีวกะทูลถามเรื่องพระพลานามัย และการจาริกของพระพุทธองค์ แล้วท่านอุบาสกสาวกได้มองไปยังพระอานนท์ก่อน จากนั้นก็หันมามองพระบรมศาสดา พลางกราบทูลด้วยเสียงอันสงบสำรวมว่า ข้าแต่พระบรมศาสดา ข้าพเจ้ารู้สึกว่ามีความจำเป็นต้องกราบทูลพระองค์เกี่ยวกับสถานการณ์ของแว่นแคว้นนี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคณะสงฆ์ย่อมเกี่ยวข้องโดยตรงกับกระแสสถานการณ์การเมืองในพระราชอาณาจักรแห่งนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพระองค์ควรทรงรับทราบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านแพทย์ได้กราบทูลว่า บัดนี้เป็นที่แน่ชัดว่าพระเทวทัตประสงค์จะช่วงชิงตำแหน่งประมุขของคณะสงฆ์แทนที่พระพุทธองค์ ท่านเทวทัตได้รับการสนับสนุนจากพระภิกษุเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับที่ได้รับการสนับสนุนจากชนชั้นนำในบ้านเมือง พระโกกาลิกะคือหัวหน้าที่ปรึกษาของพระเทวทัต นอกจากนี้ พระเทวทัตยังได้รับการสนับสนุนจากพระกตะโมรกะติสสะ พระขันธเทวีบุตรเถรี และพระสมุทททัตตะ โดยที่พระเถระเหล่านี้ ล้วนมีศิษยานุศิษย์มากมาย พระเทวทัตเป็นบุคคลผู้มีทั้งความเฉลียวฉลาดและความสามารถ ท่านได้รับการเคารพสักการะจากพระภิกษุ และอุบาสกอุบาสิกาเป็นอันมาก พระเทวทัตไม่ออกมาประกาศตนเป็นปฏิปักษ์กับพระบรมศาสดา และเหล่าพระอัครสาวกโดยตรง แต่ก็ได้พูดถึงพระพุทธองค์อยู่บ่อยครั้ง ในระยะหลังๆ โดยตั้งคำถามว่า พระพุทธองค์ยังทรงมีพระกำลังความสามารถ ที่จะนำคณะสงฆ์ต่อไปได้อีกหรือไม่ พระเทวทัตถึงกับกล่าวหาว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าล้าสมัย ไม่สอดคล้องกับความต้องการของคนหนุ่มสาว พระเทวทัตยินดีที่ได้รับการสนับสนุนจากเหล่าสานุศิษย์เศรษฐี ท่านชีวกะไม่ทราบเหตุผลว่าเหตุใด เจ้าชายอชาตศัตรู จึงทรงเป็นองค์อุปถัมภ์อย่างเอางานเอาการที่สุดของพระเทวทัต เจ้าชายอชาตศัตรูทรงอุทิศพระองค์รับใช้พระเทวทัต ดุจเดียวกับที่พระเจ้าพิมพิสารทรงรับใช้พระพุทธเจ้าเลยทีเดียว เจ้าชายอชาตศัตรู ทรงสร้างสำนักปฏิบัติธรรมขนาดใหญ่ ถวายพระเทวทัต บนภูเขาคยาศีสะ ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่พระพุทธองค์ทรงแสดงอธิตตปริยายสูตร พระสูตรว่าด้วยไฟ แก่พี่น้องกัสสปะ พร้อมกับสาวกหนึ่งพันคน ทุกๆสองสามวัน เจ้าชายอชาตศัตรู ทรงนำภัตตาหารไปถวายสำนักของพระเทวทัตเป็นการส่วนพระองค์ บรรดาพ่อค้าวานิชและเหล่าขุนนางผู้ต้องการเอาพระทัยเจ้าชายอชาตศัตรู ก็จะถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และฟังธรรมเทศนาของพระเทวทัตด้วยเช่นกัน